จิตที่ Active และสภาวะของเทรดเดอร์ผู้มั่งคั่ง ใจมันได้ดี Podcast Mindset Trade คุณไม่สามารถควบคุมตลาดได้ แต่คุณควบคุมจิตของคุณได้เสมอ บทที่ หนึ่ง เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ไม่ได้แพ้ตลาด แต่แพ้จิตตัวเอง ลองนึกภาพคุณนั่งอยู่หน้ากราฟทองคำราคากำลังแกว่งอย่างรวดเร็ว คุณเห็นจังหวะที่ดูเหมือน ใช่แน่ ๆ และมือก็คลิกเข้าออเดอร์ไป แต่พอตลาดกลับตัว คุณเริ่มใจเต้นแรง หัวใจเต้นตามแท่งเทียน ตอนนี้คุณไม่ได้เทรดกราฟ แต่คุณกำลังเทรดอารมณ์ของตัวเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของ Mindset Trade มันไม่ใช่แค่เรื่องของกลยุทธ์ แต่คือการจัดการจิตที่อยู่หลังเมาส์ คุณเทรดได้ดีแค่ไหน ไม่สำคัญเท่ากับคุณควบคุมสภาวะจิตได้แค่ไหนในขณะเทรด เทรดเดอร์ที่แพ้ไม่ใช่เพราะตลาดไม่ยุติธรรม แต่เพราะเขาอยู่ในโหมด passive mind คือจิตที่รอให้สิ่งภายนอกมากระทำ ราคาขึ้นดีใจกระโดด ราคาลงตกใจขายทิ้ง จิตไหลไปตามคลื่นเหมือนเรือไม่มีหางเสือ บทที่ สอง Active Mindset คือจิตที่เป็นฝ่ายรุก ในหนังสือจิตเหนือมนุษย์ ดิฉันได้เคยพูดไว้ว่า Be active คือการพร้อมที่จะปฏิบัติ พร้อมที่จะลงมือสร้างผลลัพธ์ด้วยตนเอง Active Mindset สำหรับเทรดเดอร์หมายถึง จิตที่ไม่รอให้ตลาดสอน แต่เรียนรู้ล่วงหน้า ไม่รอให้พอร์ตติดลบถึงจะมีวินัย แต่ตั้งระบบไว้ก่อนราคาจะเคลื่อนไหว ไม่รอให้เสียก่อนถึงจะยอมรับความจริง แต่พร้อมจะปรับทุกครั้งที่สัญญาณเปลี่ยน Active Mind เหมือนจิตรบในตลาด ไม่ตื่นตระหนก แต่ตื่นรู้ ทุกเช้าเขาเช็คไม่ใช่แค่กราฟ แต่เช็คพลังงานในใจว่า วันนี้ฉันนิ่งพอไหม เพราะจิตที่นิ่งคืออาวุธลับของเทรดเดอร์ผู้มั่งคั่ง บทที่ สาม จิตมั่งคั่งต่างจากจิตยากจนอย่างไร เทรดเดอร์ที่จิตยากจนมักอยู่ในสภาวะขาดแคลน scarcity mindset คือ กลัวพลาดโอกาส FOMO กลัวขาดทุน กลัวโดนสวน แต่เทรดเดอร์ที่มี wealth mindset คือ จิตมั่งคั่งจะอยู่ในสภาวะของความพอเพียงทางใจ เขาไม่ต้องรีบ เพราะรู้ว่าตลาดมีจังหวะให้เสมอ เขาไม่ต้องกลัว เพราะเข้าใจว่าการขาดทุนคือค่าเรียนของความเข้าใจ จิตมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากพอร์ตที่ใหญ่ แต่เกิดจากการฝึกให้รู้ว่า ฉันไม่ขาดอะไรเลย แม้ในขณะที่รอ เพราะเทรดเดอร์ผู้มั่งคั่งไม่ได้รอให้ตลาดจ่ายเงินก่อนจะรู้สึกมั่งคั่ง แต่เขารู้สึกมั่งคั่งก่อน แล้วตลาดจึงสะท้อนสิ่งนั้นกลับมา บทที่ สี่ Flow State Trader เทรดด้วยจิตที่ไหลลื่น ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของการเทรด คุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างช้าลง เมื่อคุณเคลื่อนไปตามจังหวะตลาดโดยไม่ลังเล นั่นคือสภาวะที่เรียกว่า flow state จิตหลอมรวมกับสนามแห่งพลังงานตลาด flow ไม่ได้เกิดจากโชค มันเกิดจากการเตรียมจิตให้พร้อมในระดับที่ลึกกว่าเทคนิค เพราะเทคนิคคือเปลือก แต่ flow คือแก่น วิธีเข้าสู่ flow อย่างง่ายคือ หายใจลึกสามครั้งก่อนเปิดกราฟ ตั้งคำถามว่าวันนี้ฉันต้องการอะไรจากตลาด ความเข้าใจหรือความตื่นเต้น เมื่อจิตตอบว่า เข้าใจ คุณพร้อมแล้ว เทรดเดอร์ที่อยู่ใน flow จะเห็นโอกาสในที่คนอื่นเห็นความเสี่ยง จะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเข้าร่วมและเมื่อไหร่ควรนิ่ง และเมื่อจบวันเขาไม่รู้สึกหมดแรง แต่รู้สึกขอบคุณ บทที่ ห้า เปลี่ยนจิตที่แพ้ให้เป็นจิตที่มั่งคั่ง เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่คุณควบคุมได้ เช่น ตั้งเวลาเทรดที่ชัดเจน ไม่เปิดกราฟหลังเที่ยงคืน มีสมุดบันทึกจิตก่อนเทรด เขียนทุกครั้งก่อนกดออเดอร์ ในสมุดนั้นให้ตอบสามคำถามนี้เสมอ ฉันรู้สึกยังไงตอนนี้ อารมณ์นี้จะพาฉันไปทางไหน ไปหาผลลัพธ์หรือไปหาปัญหา ถ้าฉันเป็นเทรดเดอร์ที่มั่งคั่งแล้ว ฉันจะคิดและทำยังไงในสถานการณ์นี้ คุณจะเริ่มเห็นความแตกต่าง จากเทรดที่เต็มไปด้วยความกังวล เป็นเทรดที่มีความสงบ จากจิตที่กลัวจะเสีย เป็นจิตที่มั่นใจว่า ฉันเลือกแล้ว บทที่ หก พลังแห่งการรับผิดชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จิตที่มั่งคั่งไม่เคยโทษกราฟ ไม่โทษข่าว ไม่โทษโลก เขารู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดคือ กระจกสะท้อนภายในจิตของเราเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าตลาดไม่ยุติธรรม มันอาจเป็นเพราะคุณยังไม่ยุติธรรมกับความคิดของตัวเอง เทรดเดอร์ผู้มั่งคั่งเข้าใจว่า ทุกการขาดทุนคือบทเรียนที่จ่ายด้วยเงิน แต่ทุกการตื่นรู้คือกำไรที่ได้ด้วยปัญญา จิตที่ Active จะเปลี่ยนการขาดทุนเป็นพลัง จะเปลี่ยนความกลัวเป็นความเข้าใจ จะเปลี่ยนความอยากรวยเร็วเป็นความสุขจากการเติบโตในทุกเทรด บทที่ เจ็ด ritual ของจิตมั่งคั่ง ลองสร้างพิธีกรรมเล็กๆก่อนเทรด เช่น จุดเทียนเล็กๆ แล้วหายใจเข้าลึกๆ พร้อมพูดเบาๆว่า วันนี้ฉันเทรดด้วยจิตที่นิ่งและมั่งคั่ง หลังจบเทรด ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน ให้พูดคำว่าขอบคุณเสมอ ทุกคืนก่อนนอน จินตนาการว่าพอร์ตของคุณเติบโต พร้อมความสงบใจ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ไสยศาสตร์ แต่มันคือการโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้จำความมั่งคั่ง เมื่อจิตเริ่มเชื่อในความมั่งคั่ง มันจะส่งสัญญาณไปหาจักรวาลทางการเงินอย่างแม่นยำขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเครื่องรับสัญญาณที่เปิดคลื่นถูกสถานี คุณจะดึงดูดจังหวะทองได้แม่นขึ้นเรื่อยๆ บทที่ แปด สรุป ความมั่งคั่งเริ่มจากจิตที่ Active ความมั่งคั่งไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย แต่เป็นสภาวะที่คุณอยู่ในทุกลมหายใจ เทรดเดอร์ผู้มั่งคั่งจึงไม่เทรดเพื่อพิสูจน์อะไร แต่เทรดเพื่อเติบโตภายในตัวเอง ความมั่งคั่งไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย แต่เป็นสภาวะที่คุณอยู่ในทุกลมหายใจ เทรดเดอร์ผู้มั่งคั่งจึงไม่เทรดเพื่อพิสูจน์อะไร แต่เทรดเพื่อเติบโตภายในตัวเอง ตลาดไม่ได้สร้างเศรษฐี จิตต่างหากที่สร้างพวกเขา และถ้าวันนี้คุณเริ่มฝึกให้จิตของคุณ Active ไม่รอ ไม่กลัว ไม่โทษ คุณก็ได้เริ่มเดินบนเส้นทางของเทรดเดอร์ผู้มั่งคั่งแล้ว จำไว้นะคะ ตลาดคือสนามฝึกจิต ถ้าคุณชนะจิตของตัวเองได้ คุณก็ชนะเกมนี้ได้ตลอดไป ใจมันได้ดี Podcast Mindset Trade เสกจิตให้เทรดด้วยพลังมั่งคั่ง